สวัสดีครับผม ผมมาพอกันตอนเที่ยงครับ ขณะที่ ผู้ป่วยทุกๆคนนะครับก็ออกไปกินข้าวกินน้ำกันนะครับก็เหลือแต่ความว่างเปล่าแล้วครับ เหลือแต่ความว่างเปล่านะครับผมก็นั่งอยู่กับเพจครับ นั่งอยู่กับเพจนะครับ ตอบเพจอยู่นะครับรับเพจผู้ป่วยนะครับ ที่เพิ่นจีทักเข้ามาในเพจนะครับวันนี้ก็เปิดเพจตาม ปกตินะครับ เปิดเพจตามปกติเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับผม สามารถทัก กันเข้ามาได้คือเก่าครับ ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมครับผมอ่า หรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์นะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ อ่าก็เหมือนเดิมนะครับตามที่ผมได้บอกนะครับผม ทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมได้บอกนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งนะครับ ท่านใดที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูกทับเส้นนะครับ หรือว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับ ปวดคอปวดบ่าไหล่ปวดสะบักปวดหัวเข่านะครับ สามารถโทรมาปรึกษากับคุณหมอได้เลยนะครับถ้าเป็นอาการที่สามารถรักษาได้ได้เดินทางมาแน่นอนนะครับ ไม่มีผิดหวังครับ แต่เราจะมีการคัดเคสนะครับหรือว่าคัดกรองผู้ป่วยนั่นเองครับเหมือนเราไปโรงพยาบาลเลยนะครับ เหมือนเราไปโรงพยาบาลก็จะมี พยาบาลนะครับ สาวสาว สาวพยาบาลนะครับซักประวัติของเราก็จะเป็นทำนองนั้นนะครับ ทางเราก็จะถามถึง โรคประจำตัวนะครับแล้วก็การผ่าตัดในร่างกายนะครับผม แล้วก็ เรื่องของอายุนะครับ อายุที่มากเกินไปนะครับก็ไม่สามารถทำได้นะครับ อาอายุที่มากเกินไปหรือว่าเกินเกณฑ์นะครับ หรือว่าเกินเกณฑ์นะครับผมว่าโรคประจำตัวนะครับโรคประจำตัว โรคประจำตัวนี้ก็จะมีโรคตับโรคไตโรคปอดโรคมะเร็งนะครับ ตามที่ผมได้บอกไปในหลายๆคลิปนะครับ โรคตับโรคไตโรคปอดโรคมะเร็ง นะครับผมนี่จะไม่รัก ไม่สามารถรักษาได้นะครับ แล้วก็โรคพุ่มพวงนะครับ เอช ไอ วี สตรีมีครรภ์นะครับ อันนี้รักษาไม่ได้แน่นอน เส้นเลือดในสมองตีบแตกนะครับอ่าเส้นเลือดในสมองตีบแตก อ่าอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับไม่สามารถรักษาได้นะครับ ถ้าเกี่ยวกับเส้นประสาทนะครับ รักษาได้แน่นอนแต่ถ้า ต้องผ่านเกณฑ์การรักษานะครับผม ต้องไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็การผ่าตัดนะครับการผ่าตัดนี้ก็ ถ้าเป็นการใส่เหล็กในร่างกายนี้ก็ไม่สามารถรักษาได้เหมือนกันนะครับ อ่าอย่างเช่น ไปผ่าตัดอ่า ไปผ่าตัดมานะครับแล้วมีการใส่เหล็กก็จะไม่รักษา คุณหมอก็จะไม่รักษาให้นะครับเพราะมันอันตรายครับเหล็กเคลื่อนไม่ได้นะครับ อ่าเพราะว่าเขาได้ ใส่น็อตฝังไว้ในร่างกายของเราแล้วนะครับจะเป็นอันตรายนะครับ จะเป็นอันตรายกับผู้ป่วยนะครับ คุณหมอก็จะขอปฏิเสธนะครับ คุณหมอก็จะขอปฏิเสธ ท่านก็จะบอกว่าไม่สามารถรักษาได้ค่ะ โอ้ย ท่านพี่น้องเอ้ย กินไอติมอ่างคนกันบ่นี่ นี่ขอบคุณครับ อืม นี่นะครับ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเก็บมาฝากกันนะครับ นี่ ผมจะบอกว่าอยากให้โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาก่อนที่จะเดินทางเข้ามานะครับ นี่โทรเข้ามาก่อน ก่อนที่จะเดินทางเข้ามามันจะไม่ฟาวนะครับไม่ฟาว ไม่ฟาวนะครับ นี่มันมีมันมีหลายเคสนะครับ มีหลายเคสที่เดินทางเข้ามาแล้วก็ไม่ได้รักษานะครับเนื่องจากว่า ไม่ได้โทรมาถามก่อนนะไม่ได้โทรมาถามก่อน ก็มาทำประวัติกันที่นี่ก็ไม่ผ่านนะครับ ติดของโรคประจำตัวบ้างการผ่าตัดบ้างนะครับ ก็เสียเวลาเวลามาเฉยๆนะครับบางท่านก็มีรถส่วนตัว บางท่านก็เหมารถเข้ามานะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ไม่ได้รักษา ผมถึงย้ำในทุกๆคลิปนะครับแทบทุกคลิปเลยผมจะย้ำว่าให้โทรเข้ามาก่อน ให้โทรเข้ามาก่อนดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดเลยท่านจะไม่เสียเวลามาครับ ค่ารถเขาก็แพงนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับทุกวันนี้ครับ บางท่านก็อยู่นู่นครับไกลแสนไกลนะครับมาบุรีรัมย์นะครับเหมารถมานะครับไม่ใช่ว่า หมด บาทสองบาทนะครับเป็นพันนะครับ แถมมาไม่ได้รักษาตัวอีกนะครับโอ้ แถมมาไม่ได้รักษาตัวอีกช้ำเข้าไปใหญ่เลยนะครับ บางท่านมีรถประจำตัวก็ดีหน่อยครับอ่าถ้าไม่ได้รักษาก็แวะเที่ยวเลยนะครับนี่ ผมจึงบอกให้โทรเข้ามาครับให้โทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาที่เพจนะครับ ทักเข้ามาที่เพจก็จะมี ทีมงานแอดมินนะครับ คอยให้คำปรึกษานะครับ คอยให้คำปรึกษารายละเอียดต่างๆนะครับผมสามารถทักกันเข้ามานะครับถ้าผ่านแอดมินผ่านคนคัดเคสอ่า ก็จะได้เข้ามาที่นี่แน่นอนเหมือนนี่นะครับ เหมือนทุกท่านที่นอนอยู่ที่นี่นะครับ อ่าแต่ละท่านก็ผ่านการคัดเคสทั้งนั้นนะครับ อ่าท่านก็โทรเข้ามาก่อน อ่าโทรเข้ามาก่อนก่อนที่จะเดินทางเข้ามานะ ก็จะได้มารักษาตัวที่นี่นะครับ อ่าโดย ไม่เสียเวลานะครับ มาถึงก็ได้รักษาตัวเลยนะครับผมอ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับผู้ที่จะเดินทางมานะครับ ที่ร้านนวดของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผมมาเจอกันคลิปหน้านะครับ